ร้ายก็เป็นดี จนเป็นมั่งมี ไม่ดีก็ดี ด้วยบุญนั้น ศัตรูคือวิบากกรรมก็จะถูกทำลาย ลงไปเรื่อยๆกิเลสคือผู้ ก่อเหตุให้กระทำกรรม ก็จะลดลง ครั้งที่เราทำบุญนั้นใจเราใสสว่าง ความเศร้าหมองคือกิเลสก็จะหมดไป เหมือนอย่างเราทำบุญ วันมาฆบูชา จุดดวงประทีปแล้ว สว่าง 50,000 ดวงแสนดวง500,000 ดวงล้านดวง ปิติใจ เดินทางกลับบ้านคิดถึงความชั่วไม่ออก กระแสชั่วไม่มีมีแต่บุญ สว่างยิ้ม หรือเราโปรยดอกดาวโรย โปรยดอกกุหลาบเบญจทรัพย์ทรัพย์บานชื่นหรือถวายตักบาตร หมื่นรูป20,000 รูปหรือมางานบวชบุญต่างๆขณะนั้น ความเศร้าหมองความทุกข์มันไม่มี เราก็อยากจะได้บุญอย่างนั้น ตลอดชีวิตทุกวันทุกวินาที ให้บุญหนาๆอย่างนั้นแน่นๆเน้นๆจิตใจก็มีความสุขไม่เป็นโรคซึมเศร้าอีกต่อไป เพราะฉะนั้นผู้ฉลาดจึงควรสั่งสมบุญ โดยความไม่ประมาท ทำใหม่ๆมันจะ ฝืนๆแต่เวลาเราทำอย่างต่อเนื่อง <coughs> ทำอย่างง่ายๆทำอย่างต่อเนื่องมันก็จะทำได้ง่าย ได้ง่ายเหมือน พายเรือ ตามน้ำ แรกๆก็ยาก ฝืนๆนั่งสมาธิก็ตามรักษาศีลก็ตาม มันจะฝืนๆหน่อยแต่พอเราทำได้ ทำบ่อยๆทำซ้ำๆมันก็ทำง่าย การทำใจหยุดใจนิ่งก็เช่นเดียวกัน ทำบ่อยๆทำไปเรื่อยๆทำซ้ำไปเรื่อยๆ ทำแล้วซ้ำอีก เดินตามหนทางสายกลางประกอบด้วยองค์แปดก็เช่นเดียวกัน มันก็อยู่ที่ความคุ้นเคย เพราะฉะนั้นเราก็จะสั่งสมบุญให้คุ้นเคยเป็นเป้าหมาย ให้เหมือนพายเรือตามน้ำ บารมีทุกประการที่เราจะสร้างเนี่ยบุญเนี่ย ให้ง่ายเหมือนพายเรือ ตามน้ำ แล้วก็จะเป็นไปเองอย่างมีความสุข ผลของบุญก็เป็นอัตโนมัติ ตาม กรรมที่เราก็ได้กระทำ กำลัง ทำมากทำบุญมากกำลังบุญก็มาก ผลบุญก็มาก ความปลอดภัยในวัฏสงสารก็มาก เป็นใหญ่ได้ด้วยบุญ มันเป็นใหญ่ได้ด้วยบุญจะเก่งยังไงไม่มีบุญเป็นใหญ่ไม่ได้ จะเก่งยังไงไม่มีบุญ มีความสุขไม่ได้ จะเก่งยังไงไม่มีบุญไม่มี ก็มีชื่อเสียงไม่ได้ มันอยู่ที่บุญจริงๆไม่ได้อยู่ที่ความเก่ง ในเรื่องการกระทำแต่ว่าต้องทำบุญ เพราะอย่างคุณยายอาจารย์ ท่าน ไม่รู้หนังสือ แต่เป็นอาจารย์ของด็อกเตอร์ได้ <coughs> เป็นลูกศิษย์ลูกหามากมายมากที่สุด ในบรรดาลูกศิษย์หลวงปู่ คุณยายอาจารย์เนี่ยมีลูกศิษย์มากที่สุด ในบรรดาลูกศิษย์หลวงปู่คุณยายอาจารย์สร้างวัดใหญ่ที่สุด ในบรรดาลูกศิษย์หลวงปู่คุณยายอาจารย์ทำวิชา มีญาณรู้เห็นแม่นยำมากที่สุด บวชพระในบรรดาลูกศิษย์หลวงปู่คุณยายอาจารย์บวชพระมากที่สุด ในบรรดาลูกศิษย์หลวงปู่คุณยายอาจารย์เผยแผ่วิชาธรรมกายได้มากที่สุด เนี่ยบุญ ไม่มีทางโลกไม่ได้เก่งอะไร ความรู้นะครับ ทางโลกก็ไม่มี แต่คุณยายสำเร็จ หลายๆเรื่องหลายๆอย่างแทบจะทุกอย่าง เพราะฉะนั้นนี่อยู่ที่บุญจริงๆในทานในศีลในภาวนา วันนี้เราก็สรรเสริญคุณยาย <coughs> ก็จะตอบแทนคุณยายอาจารย์ ไม่อย่างกับ ท่านเป็นต้นแบบ ต้นบุญ ให้เราปฏิบัติตาม เป็นต้นบุญให้เราปฏิบัติตาม ทอดกฐินวัดพระธรรมกายนี่กองใหญ่มาก ทอดทั้งสองครั้งเป็นประธานกฐินบอกอุตลุด <laughs> คุณยายทำหน้าที่ <coughs> เป็นประธานกฐิน พระอาจารย์ครั้งแรกยังไม่ได้บวชครั้งที่สองบวชแล้ว คุณยายก็ ปีติใจในบุญเพราะฉะนั้นเราแม้แต่คุณยายยังต้องทำบุญ เราเองก็จะต้องทำบุญให้มากๆด้วย เราก็ปรายปรากันมาแล้วตลอดระยะเวลายาวนาน 21 ปี โดยมีอาโกเป็นประธาน ในนามว่า ชมรมปล่อยปลาบูชาเจดีย์ ถ่ายทอดเสียงตามสายให้แก่กลุ่มปล่อยปลายามเช้าก็ได้รับฟัง ต่อมาก็มี Facebook ไลฟ์สด ต่อมาปัจจุบันก็มีซูมไปทั่วโลก ก็ด้วยมหากรุณาของหลวงพ่อของเรานั่นเอง ลูกๆหลวงพ่อจึงได้ใจใสใจดี มีบุญได้ทำบุญได้สร้างบุญ ได้สร้างบารมี เพราะฉะนั้น เราก็จะต้องตอบแทนคุณหลวงพ่อ เราทุกคนได้ปล่อยปลามาถึงทุกวันนี้แม้ว่าฝนตกแดดออก รถติด น้ำท่วมโควิดล้อมวัดน้ำแห้ง โดนว่าโดนอะไรยังไงก็ตาม ปล่อยมาแล้ว21 ปีโดยมีอาโกเป็นประธานขออนุโมทนาบุญกับอาโกและกลุ่มปล่อยปลายามเช้าอย่างยิ่งและเจ้าภาพทุกท่านท่านที่กำลังชมทุกท่าน ก็ขอให้แข็งแรงอายุยืนไม่เจ็บไม่ป่วยแม้แต่นิดเดียว สร้างบารมีสว่างไสวรวยเร็วแรงแซงอันดับหนึ่งตลอดไป ไม่ป่วยไม่ไข้ถึงที่สุดแห่งธรรมเธอ
สาธุ
เราก็ ปล่อยปลาได้บุญอะไรบ้าง คือหนึ่งได้ ชีวิตสองได้อายุสาม ได้รับความสุขสี่ได้รับอิสรภาพ ห้า ปลอดภัยหกไร้เวรเจ็ด ได้ฟังธรรมแปดสมาทานศีล รับไตรสรณคม เก้าเมตตา10กรุณา11ถวายบุญพระเดชพระคุณหลวงพ่อ แล้วเราก็ร่วมบุญ แม้ว่าเรา ไม่ได้เป็นเจ้าภาพเราก็ร่วมบุญได้เข้าบัญชีวัด มาเลย เข้ามาเลยเราก็จะได้บุญ ปล่อยโคปล่อยปลานี้ ด้วยแม้อยู่ไกลแสนไกล แม้จะทำมากทำน้อยก็ขอได้บุญด้วยกันเท่ากันเลยนะ
สาธ
อาราธนามหาปูชนียาจารย์ให้เห็นชัดใสสว่าง
ุ
ช่วยกรุณาคุมบุญให้ลูกหลานด้วย เจ้าภาพปล่อยปลาวันนี้ปล่อยปลาไข่ถึง350 กิโลกรัม เจ้าภาพปล่อยปลาวันนี้ได้แก่โอ้โห น่าจะปล่อยทั้งปีนะคุณนวลปรางคุณสุนทรินเด็กชายธราวิน จันทนาและครอบครัวปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม
สาธุ
บูชาธรรมมหาปุจนียาจารย์โดยคุณณวพร ทูลเชื้อและครอบครัว เนื่องในวันคล้ายวันเกิดปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม
สาธุ
บูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโยโดยกรมิตรพงศักดิ์เยียงสกุลกรมิตร นาทิยาสเวตราคม ปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม
สาธุ
อาราธนามหาปุจนียาจารย์ให้เห็นชัดใสสว่าง ช่วยกรุณาคุณบุญให้ลูกหลานด้วย อันเมยังพุทธสาภะคะวันโต บุพพันคณมกะเรืองกะโร มะเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธัมมรัตนะ
ธัมมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ไรสันไบรปรา
ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา
น้อมถวายเป็นพุทธบูชา
น้อมถวายเป็นพุทธบูชา
แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
อเวรา
อเวรา
อเนคา
อนีฆา
อัพยาปชา
พยาปัชชา
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตานัง
ป ริหารันตุ
ปริหารันตุ
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
จงเป็นผู้ไม่มีภัย
จงเป็นผู้ไม่มีภัย
ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย
ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย
ปลาทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
ปลาทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
จำนวน350 กิโลกรัม
จำนวน350 กิโลกรัม
ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้
ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้
ก็จะถึงซึ่งความตาย
ก็จะถึงซึ่งความตาย
ในวันนี้หรือพรุ่งนี้
ในวันนี้หรือพรุ่งนี
ข้อบุญกุศล
ขอบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าช่วยให้
ที่ข้าพเจ้าช่วยให้
สัตว์พ้นจากความตาย
สัตว์พ้นจากความตาย
สัตว์พ้นจากที่คุมขัง
สัตว์พ้นจากที่คุมขัง
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสัพพทุกข์
ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสัพพโศก
ให้สิ้นสรรพโรค
ให้สิ้นสัพพโรค
ให้สิ้นสรรพภัย
ให้สิ้นสัพพภัย
ศัตรูใดๆอย่ามาพ้องพาน
ศัตรูใดๆอย่ามาพ้องพาน
ให้พ้นจากภัยพิบัติ
ให้พ้นจากภัยพิบัติ
บาปศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง
บาปศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง
ทั้งวิบากกรรม
ทั้งวิบากกรรม
และวิบากมาร
และวิบากมาร
ทั้งคนภัยคนพาล
ทั้งคนภัยคนพาล
โรคภัยใดๆอุบัติภัยใดๆวินาศภัยใดๆภัยธรรมชาติ
โรคภัยใดๆอุบัติภัยใดๆวินาศภัยใดๆภัยธรรมชาติ
ภัยก่อการร้าย
ภัยก่อการร้าย
ภัยทั้งหลายทั้งปวง
ภัยทั้งหลายทั้งปวง
ภัยในวัฏสงสาร
ภัยในวัฏสงสาร
ภัยทั้งหมดทั้งสิ้น
ภัยทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอให้ไม่สามารถ
ขอให้ไม่สามารถ
บีบคั้น
บีบคั้น
ตัดรอน
ตัดรอน
<coughs> ชีวิต
ชีวิต
ตัดรอน
ตัดรอนทรัพย์ส
ทรัพย์สิน ตัดิรอน
น ตัดรอน
การสร้างบารมี
การสร้างบารม
ของข้าพเจ้าทั้งหลายได้
ี ข้าพเจ้าทั้งหลายได
ขอ้ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เข้าถึงเรื่องธรรมกาย
เข้าถึงพระธรรมกาย
ทรงอภิญญา
ทรงอภิญญา
ทำวิชาธรรมกายได้
วิชาธรรมกายได้
เป็นมหัศจรรย์
เป็นมหัศจรรย์
บาปกรรมอันใด
บาปกรรมันใด
ที่ผิดพลาดกระทำไป
ที่ว่ากระทำไป
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมกัป
ตั้งแต่ปฐมกาล
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอให้ตามไม่ทัน
ขอให้ตามไม่ทัน
ขอให้ไม่มีโอกาสส่งผล
ขอให้ไม่มีโอกาสส่งผล
ขอให้กลายเป็นอโหสิกรรม
ขอให้กลายเป็นอโหสิกรรม
ตลอดไป
ตลอดไป
ทั้งวิบากกรรม
ทั้งวิบากกรรม
และวิบากมาร
และวิบากมาร
บาปกรรมอันใหม่
บาปกรรมมันใหม่
ขออย่าได้กระทำ
ขออย่าได้กระทำ
ทั้งกายวาจาใจ
ทั้งกายวาจาใจ
ขอให้บริสุทธิ์กายวาจาใจ
ขอให้บริสุทธิ์กายวาจาใจ
ตลอดไป
ตลอดไป
ทุกวินาที
ทุกวินาท
จนีถึงที่สุดแห่งธรรม
จนถึงที่สุดแห่งธรรม
บุญกุศลใด
บุญกุศลใด
ที่ได้ตั้งใจ
ที่ได้ตั้งใจ
<coughs> กระทำไว้ดีแล้ว
กระทำไว้ดีแล้ว
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งสิ้น
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมกัป
ตั้งแต่ปฐมกาล
จนถึงปัจจุบันวันนี้
จนถึงปัจจุบันวันนี้
ในขณะนี้
ในขณะนี้
ขอให้ประมวลรวมกัน
ขอให้ประมวลรวมกัน
ส่งผลก่อน
ส่งผลก่อน
ส่งผลศักดิ์สิทธิ์
มวลศักดิ์สิทธิ์
มีฤทธิ์มีเดช
มีฤทธิ์มีเดช
มีอานุภาพ
มีอานุภาพ
อย่างไม่มีประมาณ
อย่างไม่มีประมาณ
ให้เข้าถึงเรื่องธรรมกาย
ให้เข้าถึงพระธรรมกาย
ได้โดยเร็วเรือน
ได้โดยเร็วพลัน
มีสมบัติอัศจรรย์
มีสมบัติอัศจรรย์
ทันใช้ในปัจจุบัน
ในปัจจุบัน
ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ได้แสดงรูปสมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
คุณสมบัติ
คุณสมบัติ
ลาภยศสรรเสริญสุข
ลาภยศสรรเสริญสุข
มรรคผลนิพพาน
มรรคผลนิพพาน
มีสมบัติมหาศาล
มีสมบัติมหาศาล
เอาไว้ใช้สร้างบารม
เอาไว้ในสร้างบารมี
ี ในทุกๆบุญ
ในทุกๆบุญ
ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ขอให้ได้รู้ก่อน
ขอให้ก่อน
พูดก่อน
พูดก่อน
ทำก่อน
ทำก่อน
สำเร็จก่อน
สำเร็จก่อน
ทำได้เกินเป้าหมาย
ทำได้เกินเป้าหมาย
ทำได้อย่างง่ายดาย
ได้อย่างง่ายดาย
ไม่มีความประมาท
ไม่มีความประมาท
ไม่มีความผิดพลาด
ไม่มีความผิดพลาด
ไม่มีความน้อยใจ
ไม่มีความน้อยใจ
มีแต่ปีติใจ
มีแต่ปีติ ดีใจ
มีแต่ความสุขใจ
แต่ความสุขใจ
มีแต่กำลังใจ
กำลังใจ
ในการสร้างบารมี
ในการสร้างบารมี
ขอให้ได้สร้างบารมี
ขอให้ได้สร้างบารมี
ทุกๆอนุวินาที
ทุกตัวนุวินาที
ไม่มีถอนถอย
ไม่มีถอนถอย
สร้างบารมี
สร้างบารมี
ทับทวีไม่มีประมาณ
ไม่มีประมาณ
ทับทวีตลอดกาล
พัฒวีตลอดกาล
ถึงที่สุดแห่งธรรม
ถึงที่สุดแห่งธรรม
ขอน้อมถวาย
น้อมถวาย
บุญกุศลทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
กุศลทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระเดชพระคุณ
พระเดชพระคุณ
หลวงพ่อธรรมชโย
หลวงพ่อธรรมชโย
ขอให้พระเดชพระคุณ
ขอให้พระเดชพระคุณ
หลวงพ่อธรรมชโย
หลวงพ่อธรรมชโย
หายจากป่วยไข้
หายจากป่วยไข้
ไม่เจ็บไม่ป่วยตลอดไป
ไม่เจ็บไม่ป่วยตลอดไป
ในทันทีทันใด
ในทันทีทันใด
ที่ลูกๆปล่อยปลาลงไป
ที่ลูกปล่อยปลาลงไป
สู่ในนาที
ในนาที
โลกโลกจงมี
ลูกจงมี
พระธรรมกายสว่างไสว
ธรรมกายสว่างไสว
เข้ากลางคล่องว่องไว
เข้ากลางคล่องว่องไว
เท่าเทียมทันทั้งทีม
เท่าเทียมทันทั้งที
รวมใจเป็นหนึ่ง
รวมใจเป็นหนึ่ง
กราบดุสิตบุรี
กลับดุสิตบุรี
ได้อย่างสง่างาม
ได้อย่างสง่างาม
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุกชาติ
ถึงที่สุดแห่งธรรม
ถึงที่สุดแห่งธรรม
เป็นอัศจรรย์
เป็นอัศจรรย์
ทุกประการเทอญ
ทุกประการเทอญ
ขอให้ ท่านเจ้าภาพทุกคณะจงมีแต่ความสุขทั้งกายและใจ จงมีดวงบุญที่ใสสว่างกว้างใหญ่ไม่มีประมาณ จงมีสมบัติจากกระพัฒจินไตยทันใช้ในปัจจุบัน เข้าถึงเรื่องธรรมกายโดยเร็วพลัน ขอให้มีสุขภาพบลานามัยที่แข็งแรงมาก ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ผิวพรรณผ่องใสหน้าอ่อนกว่าวัย อายุขัยยืนยาวนานอวัยวะครบถ้วนบริบูรณ์สร้างบารมีเพิ่มพูน สุขทั้งกายและใจสุขทั้งนั่งทั้งเดินทั้งยืนทั้งนอนทั้งหลับทั้งตื่น ชื่นมื่นตลอดกาล เกษมสำราญเบิกบานไม่มีประมาณ ขอให้ผมไม่งอกหนังไม่เหี่ยวฟันไม่หักตาไม่ฟางหูไม่หนวกหลังไม่ค่อมสติไม่หลงไม่เลอะเลือนไม่ฟั่นเฟือนอายุยืนยาวนานมากๆ120 ปีแข็งแรงดูดีเหมือน20 ปีตลอดกาลทนทานยาวนานตลอดไปรวยเร็วรวยไวรวย แซงอันดับหนึ่งตลอดไปถึงที่สุดแห่งธรรมเถิ
สาธุ
ด ลำดับต่อไป เราก็ไปปล่อยปลากันนะ ขอเชิญเจ้าภาพ <laughs> คุณนวลปรางสุนทริน เด็กชายธราวินจันทนา ผู้ชาธรรมมหาปุจนียาจารย์โดยคุณนวพรทูลเชื้อครอบครัวในวาระวันคล้ายวันเกิด ผู้ชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโยโดยกัลยาณมิตรพงศักดิ์เยียงสกุลกัลยาณมิตรนาตทิยาสเวตราคม ตั้งใจให้ดีนะ 072 ชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรมสาธุสา ธุ สา ธุ หลวงพ่อหายป่วยปัจจุบันเช้านี้ลูกๆรวยทันทีเข้าถึงเรื่องธรรมกายเดี๋ยวนี้พระภิกษุสามเณรก็ถึงพระธรรมกายทรงอภิญญาปฏิสัมภิทาปาฏิหาริย์ตลอดกาล ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเทศนาภาษาต่างประเทศอันเป็นสาเหตุให้เผยแผ่วิชาธรรมกายขยายไปทั่วโลกได้สำเร็จโดยเร็วพลันเป็นอัศจรรย์ทุกประการเทอญ ลำดับต่อไปพระอาจารย์ ขอเรียนเชิญ
ผู้มีบุญ ทุกคน อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน พระพุทธศาสนา สร้างบารมีสมที่ได้เกิดมา มนุษย์เทวา อนุโมทนา มนุษย์เทวา อนุโมทนา บุญ กุศล ที่ท่านทำครานี้ จะติดตามต่อไปภายภาคหน้า ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพาน ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่พระนิพพาน ผู้มีบุญ ทุกคน